ดาราอาวุโสมานพอัศวเทพเสียชีวิตแล้ว ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฟซบุ๊กบินบรรลือฤทธิ์โพสต์แจ้งข่าวเศร้าวงการบันเทิงสูญเสียมานพอัศวเทพ นักแสดงอาวุโสรุ่นใหญ่ โดยได้โพสต์ข้อความระบุว่า ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งด้วยการจากไปของอามานพอัศวเทพ ซึ่งต่อมาก็ได้มีการโพสต์แจ้งรายละเอียดพิธีรดน้ำศพ ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม เวลา สิบหก นาฬิกาที่วัดเจ้าอามบางขุนนนท์ตลิ่งชันสำหรับมานพอัศวเทพมีชื่อจริงคือ วิริยะจุลมกร ชื่อเล่นยะเกิดเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สิริอายุ แปดสิบหก ปี เกิดที่กรุงเทพมหานคร จบจากโรงเรียนจ่าทหารเรือที่สัตหีบ เคยทำงานอยู่ที่กองบัญชาการทหารสูงสุด เป็นพลขับประจำตัวจอมพลถนอมกิติขจร ได้รับยศพันจ่าเอกและเข้าสู่วงการบันเทิงโดยบังเอิญในปีพศ สองพันห้าร้อยห้า โดยใช้ชื่อในวงการบันเทิงว่านาวินเทพโยธี มีผลงานทางจอเงินครั้งแรกในปีพศ สองพันห้าร้อยหก เรื่องนางสมิงพรายประกบกับมิตรชัยบัญชา และตึงใจวลัยลักษณ์ ต่อมาจึงได้รับบทเป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกในปีพศ สองพันห้าร้อยเจ็ด คือพิชิตทรชนคู่กับอมราอัศวนนท์ ต่อด้วยเพชรน้ำผึ้งปี สองพันห้าร้อยแปด สุดแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยสิบ และอีกหลายเรื่อง จนกระทั่งเป็นพระเอกภาพยนตร์ของอัศวินภาพยนตร์เรื่องละครเร่ คู่กับสุทธิสาพัฒนุช ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับรางวัลชมเชยกำกับศิลป์จากงานมหกรรมภาพยนตร์เอเชียแปซิฟิก ครั้งที่ สิบห้า ณ กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ในปีเดียวกันจากนั้นเขาได้เปลี่ยนชื่อในวงการเป็นมานพอัศวเทพจนถึงปัจจุบัน มีผลงานมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งพระรองและตัวร้ายจนได้รับรางวัลตุ๊กตาทองนักแสดงประกอบชายจากเรื่องเงาราหู เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ปังปังขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณมานพอัศวเทพ มาณโอกาสนี้